ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องพูดถึงหนัง แล้ววันนี้ก็เป็นคิวของซีรีส์อย่าง feriathedarkestlight ซีรีส์สัญชาติสเปนอีกหนึ่งเรื่องของสตรีมมิ่ง Netflix เลยครับ ที่จะมาในพล็อตของพวกลัทธิพิธีกรรม การบูชาปีศาจและการพูดถึงโลกต่างมิติ คือต้องบอกว่าพล็อตประมาณนี้ใน Netflix เองก็มีให้เห็นกันอยู่ตลอดครับ คือถ้าดูจากภายนอกดูเผินๆซีรีส์เองอาจจะไม่ได้แปลกใหม่มากนักสำหรับท่านผู้ชม ซึ่งผมเองก็คิดแบบนั้นก่อนที่จะได้ดูเรื่องนี้เต็มๆ แต่พอได้ดูครบทั้งแปดตอน ต้องบอกว่าองค์ประกอบโดยรวมของซีรีส์นั้นทำออกมาไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยครับ ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียว จุดขายหลักนั้นซีรีส์จะพูดถึงลัทธิประหลาดลัทธิหนึ่งครับ ที่ชื่อว่าลัทธิแห่งแสง เนื้อหาคร่าวๆของซีรีส์จะเล่าเกี่ยวกับในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ที่เกิดขึ้นในเมืองเฟเรียประเทศสเปน คือหนึ่งสองพี่น้องที่ชื่อว่าโซเฟียกับเอวา ได้ออกไปฉลองกับเพื่อนๆในเทศกาลมิดซัมเมอร์ สถานที่ที่เฉลิมฉลองนั้นจัดขึ้นใกล้กับเมืองร้างของเฟเรียที่ถูกปิดตายไปเมื่อหลายสิบปีก่อนครับ แต่แล้วในเช้าวันถัดมาก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น มีเจ้าหน้าที่แจ้งเข้ามาว่าพบ ยี่สิบสาม ศพปริศนาลอยตายในแอ่งน้ำใกล้ๆกับเมืองร้าง แถมหลังจากที่มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิด ก็พบว่าพ่อกับแม่ของโซเฟียและเอวานั้น พวกเขาทั้งคู่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของ ยี่สิบสาม ศพนี้โดยตรงครับ และการตายของคนหมู่มากนี้มันก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องราวเหตุการณ์ในอดีตในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ปีที่มีการก่อตั้งลัทธิแห่งแสงขึ้นมาครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงลัทธิแห่งแสง เรามาดูความน่าสนใจในการลำดับเนื้อเรื่องของซีรีส์ครับ ต้องบอกว่าซีรีส์นั้นลำดับเนื้อเรื่องออกมาค่อนข้างน่าสนใจเลย การลำดับเนื้อเรื่องไทม์ไลน์ระหว่างปี หนึ่งเก้าเก้าห้า กับปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ที่ซีรีส์เองไม่ได้ตัดสลับไปมาให้คนดูงงแต่อย่างใด เท่าที่ผมจำได้คือเหตุการณ์ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นั้น ซีรีส์เองจงใจใช้ตอนที่สี่ ในการเล่าต้นตอของเรื่องราวทั้งหมด ออกมาเป็นแบบฟิล์มขาวดำครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีเลย เหมาะกับผู้ชมที่ไม่ชอบการ flashback ไปมาระหว่างการเล่าเรื่อง เรามาดูจุดขายหลักของซีรีส์กันนั่นคือประเด็นลัทธิแห่งแสง ลัทธิแห่งแสงนั้นมีแนวคิดของลัทธิที่เชื่อว่ามีโลกแห่งแสงนั้นซ่อนอยู่หลังความตายครับ และพวกเขานั้นถือกำเนิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ปียุคการสิ้นสุดเผด็จการนายพลฟรังโก และการที่จะไปเจอโลกแห่งแสงได้นั้น พวกเขาต้องหาตัวแทนมาเปิดผนึกทั้งห้าครับ และการเปิดผนึกทั้งห้าตรงนี้ถือว่าเป็นไอเดียที่ค่อนข้างน่าสนใจเลย เพราะกว่าที่จะเปิดผนึกทั้งห้าได้ครบนั้น ต้องบอกว่านักแสดงนั้นถ่ายทอดออกมาเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆครับ ค่อนข้างทุลักทุเลกันเลยทีเดียว นักแสดงทุลักทุเลขนาดไหน ตรงนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมไปสัมผัสกันเอาเองครับ ต้องบอกว่านักแสดงทุกคนนั้นถ่ายทอด character ตัวละครออกมาได้เต็มร้อยจริงๆ และมันอาจจะเป็นสาเหตุที่ผู้กำกับเองเลือกที่จะ casting นักแสดงหน้าตาดีเข้ามาแสดงในเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ และถ้าถามว่าผมชอบและประทับใจตัวละครคนไหน ผมค่อนข้างชอบโซเฟียกับเอวาครับ จากวัยรุ่นธรรมดาที่ต้องกลายมาเป็นแกะดำของเมืองเฟเรีย สาเหตุจากการตาย ยี่สิบสาม ศพที่มีพ่อแม่ของพวกเธออยู่เบื้องหลัง คือเราจะได้เห็นพัฒนาการของสองตัวละครครับ ที่โดนแรงกดดันจากสังคมรอบข้าง ทำให้พวกเขานั้นเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย หรือจะเป็นตำรวจที่ชื่อว่ากีเยนครับ คนจากทางสำนักงานสอบสวนกลางที่ส่งมาเพื่อทำคดีในเฟเรียโดยเฉพาะ การวาง character ของเจ้าตัวมาให้เป็นคนไม่เชื่อในสิ่งลี้ลับ ไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ จนหลายครั้งการสืบสวนของเขาก็มักจะไปขัดขวางกับความเชื่อของคนในเฟเรียครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความบ้าบิ่นของกีเยนนั้นก็ช่วยผู้คนในเมืองได้เยอะพอสมควรเหมือนกัน และอีกหนึ่งตัวละครที่ขาดไม่ได้กับเอเลนาแม่ของสองสาวโซเฟียกับเอวาครับ ที่ airtime ของเธอในช่วงแรกนั้นอาจจะมีไม่มาก แต่พอพ้นช่วงกลางเรื่องจนไปถึงช่วงเฉลย ต้องบอกว่าเธอนั้นเป็นส่วนสำคัญของเรื่องที่มีผลต่อเส้นเรื่องทั้งหมดเลยครับ พูดถึงข้อดีกันไปเยอะแล้ว ไม่พูดเรื่องข้อด้อยนี่ก็จะเป็นการอวยกันเกินไปครับ ข้อด้อยหลักๆที่มีให้เห็นก็คือประมาณช่วงกลางเรื่องของซีรีส์ครับ มันมีความแอบง่วงอยู่พอสมควร คือถ้าให้พูดกันตามตรง เนื้อหาหลักของซีรีส์นั้นมันจะเกี่ยวกับลัทธิแห่งแสง ลัทธิที่เกิดในเมืองเล็กๆอย่างเมืองเฟเรียครับ ดังนั้นประเด็นอื่นที่เป็นประเด็นดราม่าหรือประเด็นการเมืองในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า มันเหมือนเป็นแค่ส่วนเสริมที่ทำให้ซีรีส์นั้นพอมีสีสันเท่านั้น และความสนุกมันก็เลยไปกองอยู่ในช่วงแรกครับ กับช่วงเฉลยในตอนท้ายของซีรีส์เป็นส่วนใหญ่ ความน่าขัดใจอย่างหนึ่งคือสัตว์ประหลาดในตอนจบครับ ที่มันมีความเป็นแฟนตาซีไปสักหน่อย มันทำให้เทพแต่ละองค์ที่ซีรีส์บิ้วคนดูมานั้นมีความน่ากลัวไม่เท่ากันเลยครับ มันน่ากลัวแค่เทพตัวเล็กๆที่ชื่อว่าเด็กตาที่ออกมาแต่ละครั้งนั้นสร้างความเสียหายต่อคนในเมืองอยู่ตลอด ส่วนเทพในตอนท้ายที่รู้สึกว่าจะชื่อว่าอุมมาหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ ที่ออกมาแล้วมันมีความตลกมากกว่าความน่ากลัว การที่ซีรีส์เองพยายามใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกเข้ามาช่วยมากจนเกินไป มันทำให้ดูลอยดูหลอกตาผู้ชมเลยครับ สรุปโดยรวม Feria The Darkest Light เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ดูสนุกเลยทีเดียวครับ พล็อตเรื่องที่น่าสนใจ บวกกับการ casting นักแสดงที่ซีรีส์เลือกมาได้เหมาะสมกับ character ในเรื่องครับ แถมหน้าตาดีอีกด้วย ถึงแม้กลางเรื่อง speed การเล่าเรื่องอาจจะตกไปบ้างจนมีแอบง่วง แต่ด้วยความที่ซีรีส์นั้นมีแค่แปดตอน มันเลยดูไม่เยอะเกินไปสำหรับท่านผู้ชมที่มีเวลาจำกัด และเราคงต้องมาลุ้นกันต่อครับว่า Feria The Darkest Light เรื่องนี้จะต่อยอดในซีซั่นถัดไปไหม เพราะตอนจบซีรีส์เองก็เล่นทิ้งปมชิ้นใหญ่ไว้เยอะพอสมควรเลย สุดท้ายถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป และเป็นกำลังใจให้ช่องพูดถึงหนังของพวกเราด้วยนะครับ